พี่น้องนะครับนะ
บ่าวไทโส้สวัสดีครับ
มองเบอร์สองนะครับเอฟ ซี นะครับนี่ปลาตัวเล็กๆนะครับ
ระอนะครับระอคุณะกุใดนะครับผมหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับเอฟ
สองทีนี้ เบอร์สามนะครับ เอฟ ซี
ซี
นะครับนี่เบอร์สามปลาก็จะไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกน้อยหนึ่งนะครับ
ต่อไปก็เป็นการอ่าเก็บกู้ด่างสี่เซนครึ่งนะครับเอฟ
สองสามส่วนในน้ำนะครับนี่เป็นปลาเอ้ยเป็นมอง
ซี อ่า ตัวนี้เป็นปลาไซส์ใหญ่เนาะ
ไซส์เบอร์สี่นะครับสี่อุ้ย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 
อ่าสี่เซนครึ่งเลยเฮ้ย
เอา
ไงเขาไป
ไปทางไหนไปทางนู้นบอก
อยู่ปะ
ไหนไหนไหน
เร็วๆไปเร็วโอ้ย
ไหน
อยู่ไม่ไม่อยู่อ่ะ โอ้ขาดเลยมะม่วง มะม่วงตก เอ้ยอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวเอาเอามาแล้วเอามาแล้วเอาจะน้ำมันเลย
โอ้พอเลยนึกว่าปลา
มะม่วงตก เอฟ ซี ตกใจหมดเลย
เอาเริ่มจากทางนี้เลย
โอ้ตายเลย เอฟ ซี
โอ้วิ่งหน้าตั้งมาพี่น้องเอ้ย
โอ้โหตกใจแทบตาตื่นนะมะม่วงหล่นนึกว่าปลาติดด่างนะ เอฟ ซี โอ้ เป็นคนเราเริ่มป่วงแล้ว เอฟ ซี ที่ไหนได้นะครับผม เอา เป็นการ เอาตรงนั้นดิตรงมันสุดเลย เออเดี๋ยวมาเดี๋ยวหาอะไรไล่ปลาก่อน เดี๋ยว เอามามา โอ้โหสีคำคุยสุดยอด คุยจริงๆ อะไรวะ
ไล่ปลาไล่ปลา
อะไรปลาเหมือนไรไก่ เอาละเอา เอาได้ได้ตัวนี้ได้ประมาณสามสี่ตัวนี่แหละโอเค เธอเธอเธอลูกเธอ เธอ
เออพี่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 
เออเดี๋ยว
เบื้องนอกพี่เบื้องนอกพี่
เอา น้องน้องนั่นไม่ใช่เธอนี่จ้ะ เธอโทรไอ้ดูซีเรียกเลย จะมาณเวลาต่อจากนี้ไปนะครับสี่ท่านจะได้พบกับ สี่เส้นครึ่ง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 ข่ายดักปลา โอ้หนึ่งตัวสิ
ทุกไซส์มีทุกไซส์วันนี้เราจะจัดทุกไซส์
โอ้ โอ้โห
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยดึกๆเลยเฮ้ยดึกๆแล้ว
ดึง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 ถอดดึงเอาไปกลางให้มันตัวหญ้าหนึ่งตัวหนึ่งตัวมาแล้วครับ คือไซส์นี้คือใหญ่สิถ้าได้ก็คือ มันจะมีตอไม้ตัวข้างหน้าอยู่ตัวนึง
เออ โอ้โอ้กูกูกูเตะต่อไหม
เออตอไม้ใหญ่
โอ้กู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 
นะครับผม เอฟ ซี
แหลมเสียบโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่หน่อยมาทางนี้หน่อย
โอ้โหเตะต่อไม้โอ้โห
เออ เออบอกแล้ว บ่อเนี่ยผมรู้หมดแหละ
เออคุณรู้ทุกอย่างเลย
เออเอารู้ผมหากิน
ยอดโอ้ย
หากินตั้งแต่ หัวสองปั้นเนี่ย
โอ้โหทางไหนอีกบอกผมเลยลูกพี่
หมดแล้วตัวเดียวนั่นแหละ
เดี๋ยวเราบอก
อืม
โอ้
ห้วยนี้เขาขุดลอกปีปีก่อนเนี่ย
ปีก่อน
อืมขุดลอกแต่ว่ามัน ทำไม่ดีเท่าไหร่มันยังไงมัน
อืม
มันมันขุดเฉพาะตรงหน้าเพราะมีน้ำไหมมันเขาลงไปไม่ได้ไง นะครับผมนี่ครับก็เป็นด่างโอ้สองตัวครับตัวที่สอง เอฟ ซี
อืม
นี่นะครับผม
ไม่ธรรมดานะ การเก็บกู้
ในในในมาแล้วมาแล้วในบุตรีมาแล้ว
มาแล้ว
เธอเลยนกอยู่
ไปไล่นก
เอฟ ซี ผมมีเรื่องจะเปิดเผยครับผม ไปเอ็นในไม่ได้ปลา
อืม
วันนี้ในไม่มาปลาเยอะเลย ในไม่มาได้ปลาเยอะเลยฉายา อะไรตามหลังตีมนะ ดูเคลียร์ดิตัดนี่ มันเป็นเหมือนกับฝูงนกยูงนั่นนะ เคลียร์ก่อน
หญ้าบ่
เออ
เอา
โอ้
เต็มเลย
มันยุ่งนะเอาเอาเคลียร์ตัดเอาทุนพูดหลังตัดเอาก่อนให้มัน มันจะพันกันเยอะเลยนะ นะครับผม
โอ้มันไม่ได้แล้วพี่อันนี้เยอะ
เอาตัดก่อนตัดก่อนตัดก่อนตัดพูดนั่นนะเด็ดหักหักหักเลยนะ
อืม
อืมเดี๋ยวมันจะพันพันวันเลย
พันแน่แหละ
ในไม่มาปลาได้เยอะนะครับผม <laughs>
ไม่เกี่ยวหรอก
ในไม่มาปลาได้เยอะเธอเธอลูกเธอ
เกี่ยวกับใครทั้งนั้นแหละเกี่ยวกับปลาไม่ได้ไม่โดน
ไม่ใช่หรอก ผมใส่กี่บาทแล้ว <laughs> ดาวเรื่องกันนี่ใส่กี่บาทแล้วใส่นี่ใส่ชื่อไหม ในไม่มาปลาได้เยอะชายา
อืม
<laughs> คืออย่าอย่าดราม่าเลยนะคือสนุกสนานนะ พวกผมไม่ได้คิดเลยนะในใจผมนะไม่มี
ใช่ใช่
ทีมงานเราคือไม่ได้คิดเลยนะ
เราหยอกล้อด้วยกันเล่น
เออไม่ต้องก็ดาวงดราม่ากับผมนะ เออพูด
โอ้ยพี่พี่ดุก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 
ผมพูดอะไรผมพูดแบบ ผมคิดงั้นพูดงั้นนะผมอ่ะไม่ใช่แบบคนเหยาะเหยาะเยอะ เอฟ ซี
เฮ้ย โอ้ยตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ย
นี่ครับผม
เอ้ย น้ำลึกบ่ตรงนี้
ลึกลึกดิลึกดิลึกลึกลึกนะลึกหมดเลยนะ
โอ้ย
เออ
ตรงว่ายนะเนี่ย
เออว่ายเลยไม่ว่ายคุณจมแหละ อย่าถึงมือผมนะ บอกไว้ก่อน
โอ้
เออโอ้ยไว้ไว้ด่างพันนะ
โห
เออ อย่าด่างพันนะคือด่างให้ดีๆนะผม
โอ้ โอ้
อืม
ไอ้
เดี๋ยวก็ไอ้พวกติดด่างก็ออกมาด้วยเดี๋ยวมันจะพันกันใหญ่
เอาออกยังไงล่ะนี่ดูมันเกี่ยวเกี่ยวกัน เยอะมากเลยนะเนี่ยทางไอ้
เออเดี๋ยวเอาปลามากินดิ
ตะไคร่
ตื่นตื่นตื่นยัง
โอ้โห
ตื่นเลยบ่ โว้
โอ้ย
นอนกินบ้านกินเมืองมาเลยนี่ ไปตะลุงแท้
หาปลาก็ยังจะห่วง
อย่าพูดอย่าพูด
เฮ้ย
เสียเสีย อ้า โดนยิง เอฟ ซี บ่าวโดนยิงหลายหลาย
ดอกแล้ววันนี้
หลายหลายดอกแล้ว เอาให้ชัวร์นะ โอ้กูด่างขาดเลยว่ะเฮ้ย
เออมันเยอะมากเลยนะพี่นี่
โอ้เยอะอยู่เยอะก็คุณทำก็ไม่เหมือนผมน้อยผมทำมันพอได้อยู่คุณเยอะเกิน
ค่อยเคลียร์อยู่นี่เห็นบ่
เออเขียวก่อนเดี๋ยวมันจะติดเล็กน้อยใช่ไหมเดี๋ยวก็เข้าไปเคลียร์ข้างบน บอ เออเดี๋ยวพักเลย ในใน
ปาด
ฉายาในมาปลาได้เยอะ
โอ้ โอ้โห เฮ้ยมันดีกว่าไปใส่อยู่เขื่อนอีกนี่
เออขอแล้วใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวนี่
ปาด
เดี๋ยวใส่ตัวนู้นตัวนี้มา
โอ้ยยา เฮ้ย
เออ
นั่นคืออะไรรอบนี้นะ
เออเออเจ๋วดีใส่ใส่
โอ้ยยาผมรู้แล้ว
คู่คู่คู่ เอาคู่คู่คู่เลยคู่เลย
ปกตินี่เรามากันสองคนไม่ค่อยได้
เออ ผมผมตั้งฉายาแล้ว
นี่แหละเป็นพ่อพี่เอกมาด้วยใช่ไหม
ใน ไม่ผมเป็นพ่อในแหละ
เฮ้ยเมื่อคืนผมใส่อยู่อันนี้ฝีมือผมใส่ได้ดิไหน
เออ เออไม่ผมจะตั้งตั้งฉายาแล้ว
อ๋อเหรอ
ในไม่มาปลาปลาได้เยอะ
เหรอ
<laughs> คุณรู้หรือเปล่า
อ่า
เออ
ก็เมื่อกี้ผมเห็นคลิปเหมือนใครถือกล้องให้ไม่รู้
มือมือพินไง
ฮะ
มือพิน
อะไรมือพิน
นี่เสนี่รอยไง
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ปอกกระสาบไปเออ
ก่อนหน้านั้นนะ
เออคลิปแรกสามคลิปมันนี่
เหรอ
เดี๋ยวขอเห็น
ได้ยินเหมือนเป็นเสียงผู้หญิงนะ
ฮะ ไม่ใช่คุณ
ไม่ใช่ไม่ใช่บอก
เออ
อ่ะยกยกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อย
เออคุณยิงตัวไหนล่ะ เดี๋ยวโอ้โห
อ่ะยกโชว์หน่อย โอ้โห
ไม่
รุ่น โอ้มันได้เนาะ
สุดยอด คืน
โอ้มันดีกว่าไปใส่อยู่เขื่อนอีกตัวนี่
โอ้ดีสิ
เนาะ
เออ
แสดงว่าบ้านเรานี่ปลาเยอะ
เยอะเยอะเยอะ
เยอะกว่าเขื่อนอีก
ไม่ล่ะอีกอย่างก็ในไม่ได้มาหยามด้วยแล้วเออมันไม่ใช่หรอก
อายา ผมไม่ได้มาปุ๊บได้เลย
เออฉายาตัวเองรู้เปล่า
เอาวันนี้พี่เอกลุยเดียวว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้เกโชว์บ้างเดี๋ยวบอกว่า
เดี๋ยวน้อยใจ
น้อยใจเดี๋ยวไม่ได้บอกไม่ได้ปล่อยให้ลูกน้องน้องนุ่งทำเลยเออเอา
น้องนุ่งนะถ้าเกิดน้องไม่นุ่งงาน
ทำไม่นุ่งน้องนุ่งก็เพลอโดนโดนพี่นุ่งแทนแหละ <laughs> เอฟ ซี ครับผม
ดูดิ
ตอนนี้ก็ด่างสี่สิบครึ่งก็เริ่มจะขึ้นมา เอฟ ซี
อันนี้ไอตัวที่เอาไว้ไล่ไล่นกใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โดยปกตินะ
อืม
มันตัวนี้มันลงน้ำมันจะคือหรือเปล่า
เฮ้ยบังเลย ใจเย็นใจเย็น
เอาฉีกเลย
เฮ้ยอย่านะมันยังยังไม่คุ้มค่าเงินนี่นะ นายคุ้มไหมแหละเนาะ เพราะว่าเราซื้อก็ตอนนี้สามร้อยห้าสิบตัวนี้ปืนนี้
มันมันคือหรือเปล่าพี่เอกอันนี้นะ
เฮ้ยดิ คือมันได้สองตัวคุ้มตัวนี้ไง
อันนี้คือได้สองตัวคุ้ม
ใช่มันใหญ่ไงปลาใหญ่
ไอ้ยอ
เออ
ได้สองตัวคุ้ม
เออ
ผมเห็นแล้วตัวหนึ่งแล้วนะ
เฮ้ยคลิกดิหักหักหักเลยหักหักหักกี่ไม้เลย
อีกเริ่มจะ
แล้วค่อยไปเคลียร์ข้างบนเอา
งัดมันไส้แล้วเนี่ยพี่
หักหักหักกี่ไม้เยอะ
เริ่มจะโมโหแล้วนะฮะ ถ้าเอาอีกหน่อยนี่ แล้วไปใส่ทำไมเข้าไปในปักนั่นน่ะ
เออ
เออมันก็อย่างอย่างผมว่าแล้วผมก็ ถ้าไม่เข้าป่ามันก็ไม่ได้ปลา
มันไม่เกี่ยว
เอ้ย
ก็ไปซุกเข้าไปใน
อะไรแบบเดินเดินไป
กิ่งไม้ทำไม
เดินเดินก่อนด่างได้ไงมันก็ไม่ได้พันมันน่ะ
โอ้ยอย่าเดินก่อนได้มันผิดสูตรมันผิดสูตรเออเอา
เออ เป็นหรือเปล่าน่ะ
เชื่อเขาหน่อยเออเออเอา
ผมเชื่อแต่ว่าผมก็หลีกจากตรงนั้นไง ผมออกจากมอง
เอา
โอ้มันบรรยากาศร้อนแต่เช้าเลยเนาะ
อืมวันนี้อู้
โอ้โอ้ยยา
สี่นะครับ
ปลาน่าจะเป็นไอ้ดุกนะเมื่อกี้นี่
เนี่ยโอ้ดูดูดูมัน
เฮ้ยทำไมปลาข้าง ตรงกลางมันเยอะอย่างเลย
ปลามันไซส์และและไซส์ไง
ปลาบอล
ดูการเก็บกู้ด่างเพราะว่าไม่ได้แล้วเนี่ย
คืออยู่นะเห็น
ไม่ได้ใช่มันจะเอาขึ้นฉลามฉลาม
ล่าสุดนะพี่เอกก็ลุยเดียวนะเก็บกู้วัตถุมองนะ
เออ เออเอาเอา
เอฟ ซี
จะขึ้นเฉพาะเฉพาะไอ้ได้หรือเปล่า
โอ้โหเต็มมอง
ผมมีปากกาเลย มีปากกาด้วยวะ
เต็มมองเลยนะ เอฟ ซี โอ้มานเนาะมารอบนี้นะสงสัยผมเป็นคนลงใส่เองอะแหละ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวใหญ่ โอ้
เ
มันนั่งมันลังในมันต้องมาตอนยามเช้ามันต้องมา
เออผมผมไปลงไปลงอย่างเดียว
ไปไป เออไปธุระก่อน
เออ
<laughs> มันจริงนะ ใน
เอาอย่างนี้พรุ่งนี้เรามาพิสูจน์อีก
อืม เออในไม่มา
ถ้าเกิดถ้าเกิดมันไม่ได้แสดงว่ามันเป็นเพราะผมนี่แหละ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวให้โอกาสหนึ่งวันแก้ตัว
พอใจหรือยัง
เข้าใจเข้าใจ ผมบ่นแต่เช้าโอ้ในไม่มาปลาเยอะเองเปล่าวะ
เกี่ยวกันเหรอ
เออใช่ โอ้โหฉลามชัดๆ
โอ้โหเต็มอเนาะสลาม
เอฟ ซี
โอ้
อันนี้
โอเคนะผม
อันนี้นี่มันเหมาะกับการไปอยู่กับนกเนาะ
เออเออมัน
มันได้ที่ไหนเข้าป่าเข้าดงก็ไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละ
เออ โอเค โอเคนะผมตรงนี้ก็อ่ะนี่
อุ้ย
ก็โอเคอยู่
คุ้มไหมสรุปนี่
ไม่คุ้ม
<coughs>
ว่ายน้ำเกือบตาย
มันไม่
นี่
ไม่ค่อยคุ้มเนาะ
น้ำตรงนั้นมันลึกต้องว่ายเก็บอย่างเดียว
เรื่องดิ โอ้
เฮ้ยโอ้โหปลา
โอเคครับผมคลิปนี้ก็ฝากแค่นี้ครับผมรอครับรอสวัสดีครับ
ครับ
ทำบ้างปะ
นี่พวกเจ้าลง